วนินทร์ สอนุช พ่อเอก แม่น้อย น้องอุ๋งอิง คุณแม่สุภาพ นามวงศา พ่อโนนแม่บี ได้สร้างภาพยนตร์ หอบฝัน โดยมีผู้กำกับการแสดง แบงค์ทองพุ่ง
แต่หนังอุ๋งอิงนี่คือมันเป็น production ใหญ่เลยครับหนังเลยครับ
ครับขยับขึ้นมาอีก
แมนครับทั้งเซากล่องทั้งยังรวมแล้ว production งานนี้ก็คือ คือโปรเจกต์นี้ตั้งไว้คือล้านกว่าบาทคนนี้ครับนี่
ครับ
พี่แบงค์ดูแลเกี่ยวกับ ผู้กำกับงาน production
ครับ
เป็นได้ครับเด็กกล้องก็เป็นกล้องหนัง
โอ้ยัง
ภาพยนตร์เลย
ยังดีเลยครับ
เนี่ย
แล้วบัดนี้เราก็ไปเบิ่ง location มา
ครับ
ก็ได้บ้านๆแบบ มันเข้ากับชีวิตอีหลีนะครับ
เนี่ย
ซึ่งเราบ่ได้จัดฉากขึ้นมา
คนมา
กลับบ้านสาม
โอ้ย กลับบ้านสามมื้อไปไปลบ เก็บไว้เรียบร้อยพุ่นเอาเขาไปไหนพุ่น
ว้าย พ่อจ้าถูมืออย่าให้นกปีนอีกเด้อ
เพิ่นสินั่งหน้าหรือนั่งหลัง
นั่งหลังตัวนอนหนูจีนอนไหม
โอ้ ไผสิเป็นนางเป็นหมู่พ่อ
อ้าวพ่อกับเราพูดเดียวกันได้ตัว
กูเป็นพี่บ่าเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของยีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้องทีมงานผู้สร้างและก็ศิลปิน ที่จะแสดงในหนังเรื่องหอบฝันนะคะพี่น้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดพิธีบวงสรวงอยู่ที่อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ
วนินทร์ สอนุช พ่อเอก แม่น้อย น้องอุ๋งอิง คุณแม่สุภาพ นามวงศา พ่อโนนแม่บี ได้สร้างภาพยนตร์ หอบฝัน โดยมีผู้กำกับการแสดง แบงค์ทองพุ่ง บอสโจ ขอให้สำเร็จตามเจตนารมณ์ ของลูกของหลานที่จะได้ สร้างถ่ายทำ ภาพยนตร์ หอบฝัน เริ่มจากวันนี้ วันพรุ่งนี้ ลูกลูกหลานหลานเดินทางไกล เดินทางไกล ขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัยทั้งไปและกลับ ขอให้ลูกให้หลาน สร้างภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จตามเจตนารมณ์ของลูกของหลาน ด้วย เถิดเอาสาธุดังๆสามครั้งสาธุ สาธุ สา ธุ
หลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วในมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นก็จะเริ่มถ่ายทำเลยในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้เนาะค่ะพี่น้องบอสโจเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะให้ถ่ายทำให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า มกราคม หกเก้า ค่ะพี่น้องค่ะหนังเรื่องนี้ค่ะพี่น้องก็เป็นหนังเกี่ยวกับประวัติของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงปัจจุบันนี้อะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นจะสร้างออกมาในแนวใดเนาะค่ะพี่น้องส่วนสถานที่เพิ่นจะไปหาสถานที่แนวใดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนาะค่ะอีหลาก็อยู่ในเอ่อบ้านที่เป็นบ้านธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นบ้านเท่าได้บ้านธรรมดาบ้านท้องทุ่งท้องนาเนาะค่ะเดี๋ยวไปฟังผู้กำกับค่ะพี่น้องผู้กำกับหนังเรื่องนี้เนาะค่ะคือคุณแบงค์ท้องทุ่งค่ะพี่น้องว่าเพิ่นจะสร้างออกมาในแนวใดค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปฟังผู้กำกับเว้าค่ะ
อุ๋งอิงนี่คือมันเป็น production ใหญ่เลยครับหนังเลยครับ
ครับขยับขึ้นมาอีก
แมนครับทั้งเซากล่องทั้งยังรวมแล้ว production งานนี้ก็คือ คือโปรเจกต์นี้ตั้งไว้คือล้านกว่าบาทคนนี้ครับนี่
ครับ
พี่แบงค์ดูแลเกี่ยวกับ ผู้กำกับงาน production
ครับ
เป็นได้ครับเด็กกล้องก็เป็นกล้องหนัง
โอ้ยัง
ภาพยนตร์เลย
ยังดีเลยครับ
เนี่ย
แล้วบัดนี้เราก็ไปเบิ่ง location มา
ครับ
ก็ได้บ้านๆแบบ มันเข้ากับชีวิตอีหลีนะครับ
เนี่ย
ซึ่งเราบ่ได้จัดฉากขึ้นมา มันเป็นแบบ
ครับ
กระท่อมทุ่งนาอุ๊ย บ่ทันอยากเว้าหลายแต่ว่าต้องไปเบิ่งในภาพยนตร์ครับ
นั่น แต่ว่าหนังเรื่องนี้บ่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์
แม่นครับ
เราฉายในกลุ่มปิด
ครับ
นะครับอยากเฮ็ดให้พี่น้องเมืองอยากให้พี่น้องเห็นอยากให้พี่น้องเมืองมีความสุขแล้ว หนังเรื่องนี้คือเฉพาะ เอฟ ซี อุ๋งอิงแบบ
แม่น
จ๋าเลยล่ะ
ครับ
เออแฟนๆสาวน้อยเพชรแพงพร้อม ต้องสนับสนุนครับ
แม่นครับ ต้องเข้ามาเบิ่งครับ เพราะว่าในเรื่องนี้ มันมีหลายอย่างที่เอาใส่ไว้ในภาพยนตร์ ความเป็นความมาก่อนสิมาเป็นอุ๋งอิ๋ง
ครับ
แล้วก็เห็นความเป็นอีสาน บางคนอยู่
สวัสดีครับ
อ่า ต่างจังหวัด บางคนอยู่ต่างประเทศ อาจสิบ่ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆ แต่ในในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาสิใส่ไว้
อืม
มาเบิ่งแล้วสิคิดฮอดบ้าน โอ้ แบบนี้ เอ้ย ตอนน้อยเราอยู่จั่งซี้ เอ้ย โตมา เฮ้ย มันสิแบบย้อนอดีตกลับไปตอนเป็นเด็กน้อยอีกเทื่อหนึ่งครับ
อืม
จั่งใดก็ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ของสาวน้อย หรือ อยากเบิ่งจั่งใดก็มาเบิ่งได้ครับ ในกลุ่มปิด รับรองว่า บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
นี่
ก่อนที่จะถึงพิธีบวงสรวงในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องทีมผู้กำกับหนังเรื่องหอบฝันเพิ่นก็ได้ไปหาสถานที่ที่จะถ่ายทำกันหรือหรือ location นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะหาเอาแบบบ้านๆค่ะพี่น้องที่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางไกลเนาะค่ะพี่น้องผู้ที่ไปทำงานไกลบ้านผู้ที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือผู้ที่อยู่ต่างประเทศได้เบิ่งแล้วจะให้คิดถึงบ้านทันทีเลยค่ะพี่น้อง location ที่เพิ่นถ่ายออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแค่เห็น location ก็อยากเบิ่งหนังแล้วค่ะพี่น้องรับรองเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางไกลเบิ่งหนังเรื่องนี้แล้วจะต้องคิดถึงบ้านคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง หนังเรื่องนี้เพิ่นจะฉายในกลุ่มปิดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะในราคาหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะพี่น้องส่วนช่องทางเนาะค่ะช่องทางในการซื้อบัตรค่ะพี่น้องแล้วก็ช่องทางในการเบิ่งหนังเรื่องนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นจะแจ้งความชัดเจนให้พวกเฮาฮู้อีกทีนึงค่ะถ้ารอติดตามเนาะค่ะพี่น้องคาดว่าอีกบ่โดนพวกเฮาก็จะได้เบิ่งหนังเรื่องหอบฝันแล้วค่ะ ส่วนน้องวันใหม่อนันตยาเนาะค่ะพี่น้องก็ได้รับคำสั่งจากบอสโจค่ะว่าให้ไปรับเชิญวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะร่วมกับพี่ๆวงหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีพระเอกออบสุรพลนางเอกออมแอมนางเอกซูสายใยแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้องอยู่ที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดอยุธยาเนาะค่ะจากที่น้องวันใหม่วางแผนจะกลับบ้านก็ได้เลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่น้องมื้อนั้นก็จะมีพอการใช้เนาะค่ะไปส่งลูกสาวถึงบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะส่วนในเพจของบอสโจเนาะค่ะเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นค่ะพี่น้องในเพจหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะค่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี้น้องวันใหม่วัยสิบสามปีกำลังมาแรงก็ไปกับพี่ๆพระเอกนางเอกวงหนึ่งไปพบกันบนเวทีวงสองที่สระบุรีและอยุธยาค่ะพี่น้องน้องวันใหม่ก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอสโจเลยเนาะค่ะพี่น้องว่าขอบพระคุณโอกาสจากพ่อมากๆนะคะค่ะพอเป็นคำสั่งแบบนี้น้องวันใหม่ก็ได้เก็บของเนาะค่ะพี่น้องเก็บของเตรียมตัวในการเดินทางไปก็พอการใช่ค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปทำการแสดงในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามร่วมกับพี่ๆวงหนึ่งที่จะขึ้นไปรับเชิญในวงสองเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศน้องวันใหม่ก็พอการใช้เตรียมของในการเดินทางกันค่ะพี่น้อง
นิ่งค่ะ เขาสวยมือนี่นะ
อาบน้ำไป
อะไรอ่ะ
ไปเตรียมพร้อม
พ่อของหนูเยอะมากเลยพ่อจะกลับบ้านอีก
เออ ก็เอาไปใส่หลังรถ
พ่อลูกหนูไปด้วยนะ
เอาไปตัวเนาะมันจะอยู่จะได้ผู้เดียว คนมาก
เดี๋ยวกลับบ้านสาม
ครับบัตรซ้ำหมูไปไปลบ เก็บไว้เรียบร้อยพุ่นเอาเขาไปได้พุ่น
วาย พ่อจ้าถูมืออย่าให้นกปีนอีกเด้อ
พระสิทธิ์นางหนากับนางหลัง
นั่งหลังตัวนอนหนูกินนอนไหม
โอ้ พระสิเป็นนางเป็นหมูพ่อ
อ้าวพ่อกับเราพูดเดียวกันได้ตัว
กูเป็นพี่บ่าเนาะ เออยัดเข้าไป
พ่อกับเราพูดเดียวโอ้ บอกง่ายๆเลยบอกพูดเดียวบอกคือดู
ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ